ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักหลังในเดือนมกราคมนี้ โดยภาพรวมต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้จะโชคดีในเรื่องของการงานและการเงินมีคนคอยสนับสนุนมีลู่ทางทางด้านการเงินได้ดียิ่งขึ้น เรามาเริ่มจากในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการทำงานหากคุณคุมสติได้อยู่ พยายามใช้เหตุและผลในการทำงาน พยายามรอบคอบ ไม่ใช้ความใจร้อนในการตัดสิน เกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณจะทำงานได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีโครงการใหม่ๆ หรือมีแนวทางใหม่ๆในการทำงาน หรือมีลักษณะงานใหม่ๆ ที่ทำให้คุณนั้น ได้มีการพัฒนาในเรื่องของความสามารถในเรื่องของการทำงาน จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณได้ตั้งอกตั้งใจเอาไว้เพราะตัวคุณนั้นในช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะทำงานหลายด้าน จะมีงานเสริม จะมีงานหลัก ซึ่งล้วนแต่ทำให้คุณนั้นมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน และจะทำให้การพัฒนาหรือการเจริญเติบโตในเรื่องของการทำงานของคุณนั้นเจริญเติบโตขึ้นมาก รวมทั้งการงานของคุณนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน รวมทั้งในเรื่องของลูกน้องหรือบริวาร ช่วงนี้ก็จะคอยสนับสนุนในเรื่องของการงาน ทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียว ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักหลังนี้ต้องบอกว่า อยากจะให้คุณนั้นระมัดระวังเกี่ยวในเรื่องของการเงิน ที่อาจจะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองไปกับการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายมากสักหน่อย แต่หากคุณนั้นมีการวางแผนที่ดี มีการดูแลรักษาสุขภาพที่ดี เงินทองของคุณนั้นก็จะไม่รั่วไหลหรือมีค่าใช้จ่ายไปกับการดูแลรักษาสุขภาพให้กับตัวเองหรือคนในครอบครัวเลยทีเดียว ช่วงนี้การเงินของคุณนั้นแม้บางทีอาจจะอยู่นิ่งๆบ้างแต่การนิ่งของคุณนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะรับเงินก้อนใหญ่ที่คุณได้วางรากฐานหรือคุณมีแนวทางในการหาเงินในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ในช่วงนี้ก็มีคนคอยให้ความช่วยเหลือบางคนอาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินการทอง แต่หากช่วงนี้คุณเอ่ยปากกับใครขอหยิบขอยืมหรือขอสินเชื่อ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษ รวมทั้งหากใครก็แล้วแต่ที่กำลังจะไปซื้อบ้านซื้อรถและกำลังขออนุมัติสินเชื่อ คุณก็จะได้รับข่าวดีๆทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินอย่างที่คุณได้ตั้งอกตั้งใจได้เป็นอย่างดี สำหรับในเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้คุณก็อย่าใจร้อนหรือเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป จริงๆแล้วคุณจะมีคนเอาอกเอาใจใส่ จะมีคนนั้นคอยให้ความรักความเอ็นดูกับคุณในช่วงนี้ แต่คุณนั้นมักจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป หรือบางครั้งคุณอาจจะคบใครหลายคน หรือมีคนเข้าหาคุณหลายคน ทำให้คุณนั้นร้อนรนเกี่ยวในเรื่องของความรักมากพอสมควรก็ขอให้คุณนั้นพยายามใจเย็น พยายามดูคน และตัดสินใจเลือกคนให้ถูก คุณก็จะประสบความสำเร็จ หรือได้คนที่เหมาะสมกับคุณได้เป็นอย่างดี สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณจะเอาอกเอาใจใส่ดูแลกันเป็นพิเศษ แต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเอง หรือคู่ครองของคุณเอาไว้บ้าง เพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนิดๆหน่อยๆ ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้ก็อย่าหงุดหงิดมากหรืออารมณ์เสีย ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้รู้ว่าความสุขของคุณนั้นก็มาจากคนใกล้ตัว หากคนใกล้ตัวนั้นคุณมีความสุขจริงๆแล้วคุณก็จะมีความสุขไปด้วย แต่ช่วงนี้บางครั้งคุณอาจจะอารมณ์เกรี้ยวกราดหรืออารมณ์ขึ้นๆลงๆมากไปสักนิดก็อาจจะทำให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้าง แต่ก็ยังถือได้ว่าทั้งคู่ก็ยังเอาอกเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี ยังถือว่าประคับประคองความรักได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน ดังนั้นในภาพรวมแล้ว ชาวลัคนาราศีพิจิกในปักหลังนี้ต้องบอกว่า การงานของคุณนั้นจะมีคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี เพียงแค่ว่าคุณต้องทำจิตใจให้นิ่ง พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างตามเป้าหมายหรือการคิดการดำเนินงานอย่างที่คุณได้วางแผนเอาไว้เป็นอย่างดี คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเงินนั้นกำลังรอช่วงจังหวะดีๆที่คุณจะได้รับเงินก้อน หรือได้รับเงินจากทางแดนไกล หรือมีโอกาสที่จะได้รับเงินจาก การค้าการธุรกิจหรือการขนส่ง หรือแม้กระทั่งงานออนไลน์ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรัก แม้ว่าคุณจะมีอารมณ์ร้อนอยู่บ้างหรือมีปากเสียงกันบ้าง แต่ก็ขอให้คุณรู้ว่าคุณยังมีความรักและมีความเอื้ออาทรต่อกันคุณยังสามารถประคับประคองได้หากคุณนั้นดูแลตัวเองให้ดี ดูแลอารมณ์ตัวเองให้ดี เชื่อได้ว่าความรักของคุณนั้นก็จะสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น บทสรุปของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักหลังนี้ก็ต้องบอกได้ว่า คุณนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆด้าน คำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน